พี่น้องครับผม บ่าวอีสานกับชีวิตที่พอเพียงครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งสวนเกษตรผสมผสานครับผมปลูกทุกอย่าง ที่กินได้ครับผมมาอยู่สวนครับ สิมาพี่น้องพามาชมครับ พาพี่น้องมาชมสวน ว่ามีหยังไงครับตอนนี้ครับผม หลังจากที่บ่ค่อยได้ลงคลิป ครับผมเพราะว่าเมื่อแต่อยู่สวนสั่ง เฮ็ดเกษตรครับปลูกแบบ อย่างละนิดอย่างละหน่อยครับผม ปลูกพวกผักครับ ถั่วฝักยาว ฟักทองครับ อันนี้ฟักทองครับผมฟักทองพันธุ์เมืองกาญครับ เดี๋ยวพาพี่น้อง เยี่ยมชม บักแฟงครับ ตอนนี้กำลังขึ้น นี่มะเขือเทศครับมะเขือเทศพันธุ์ลูกเล็กครับ แล้วก็ผักบุ้งครับข้าวโพด ปลูกอย่างละนิดอย่างละหน่อยครับผม นี่ครับ อันนี้คือแฟงครับ ตอนนี้แฟงก็กำลัง ขึ้นข้างขึ้นยังเรียบร้อยครับ ก็ติดผลครับผลใดบ่เป็นก็บ่เป็นครับถือแดดมันร้อนครับ แดดลวกครับผมนี่ครับผมบักแฟงครับ ผลผลิตอยู่พนาครับผม นี่ครับนี่ครับตัวได้ขึ้นข้างก็ขึ้นตัวได้ บ่ขึ้นก็บ่ขึ้นครับ ฟักทองก็ กำลังสีเริ่ม จอครับผมเริ่ม เป็นหน่วยครับ นี่ครับผมให้ปล่อยเขาขึ้นข้างครับผม ให้แฟงขึ้นข้างครับ ผลผลิตก็พอได้ครับผม ครับ ทีนี้ก็ เอาใบใหม่ใบหยังมาใส่ต้นกล้วยครับผมต้นกล้วย นี่ครับ บรรยากาศครับผม พาชมสวน ครับผมมันแรงแห้งครับก็เลยเฮ็ดจังไดครับ ก็เลยปลูกหยังอันพืชอายุสั้นครับผมที่แบบเก็บเกี่ยวได้เร็วครับผม ปลูกมีแตงกวานะครับผมแตงกวา นะครับต้นกล้วยนี่กำลังงามเลยครับ ป้าพี่น้องอยากเบิ่งเถียงกระท่อมนี่ ปักพร้าวไก่เชยอันนี้แหละครับผม หลายปีแล้วพร้าวตัวนี้ มะพร้าวน้ำหอมครับต้นเตี้ยครับ อันนี้กล้วยครับโอ้ยสุกแล้วตัวนี้แก่แล้วครับโมเมนต์สุกเลยโอ้พี่ครับ นี่ครับผมก็น่าสิ เริ่มแก่แล้วครับผม เป็นเหลี่ยมอยู่ให้มันรูปเหลี่ยมกัน อันนี้ครับผม มาสวนพี่น้องเอ้ยบักม่วง พาพี่น้องเบิ่งช่วงสวน เจ้าของครับผมมีบักม่วงมีอย่างนั้นบักม่วงเป็นหน่วยดก ครับ นี่ครับผลผลิต กับพอได้กินได้ใส่ได้สอยครับผม กล้วยก็เริ่มหลายแล้วครับ พาพี่น้องเบิ่งครับผม สิว่าพาพี่น้องเบิ่งป่าหมู่นี้ครับผม ครับผมพี่น้องเอาคลิปสั้นๆนะพี่น้องเนาะ บักม่วงพี่น้องเนี่ยบักม่วงพันธุ์หน่วยใหญ่ครับนี่บักม่วงอันพันธุ์สีอันสีม่วงครับผมหน่วยใหญ่ ครับผม